เป็นหนังที่เรารอมานานมากๆเลย เราค่อนข้างรอหนังเรื่องนี้มานานนะ เพิ่งได้ดูเนี่ยแหละ มันเพิ่งมา ฉะนั้นเนี่ยวันนี้รีวิวเรื่องนี้กันครับ หนังที่เพิ่งได้เข้าฉายสักที Love เลย101
ก็นานมากจริงนะ น่าจะตั้งแต่ก่อนโควิดเลยมั้ง
เออนานจริง หนังเรื่องนี้ผมไม่แน่ใจว่าด้วยเหตุใดถึงไม่ได้เข้าฉายสักที เรามีแต่คำถามกันว่าจะฉายกันเมื่อไหร่อะไรเงี้ย
ก็ยังแปลกใจนะที่มันช้าเพราะว่าจริงๆด้วยทีมนักแสดงด้วยอะไรหลายๆอย่างด้วยความเป็นหนังโรแมนติกระดับหนึ่งด้วยแล้วก็มองว่ามันน่าจะขายง่ายนะมันไม่น่าจะมีปัญหากับเรื่องโควิดเพราะบ้านเรามันก็ผ่อนคลายมาสักพักแล้วนะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเพราะอะไรแต่ก็ดีแล้วที่ในสุดท้ายมันได้เข้าโรงฉายสักที
เนื้อเรื่องของ Love เลย101เนี่ย พื้นเพเนี่ยเล่าอยู่ในจังหวัดร้อยเอ็ดที่ มีดาบตำรวจท่านหนึ่งชื่อดาบตำรวจสอนแดง เขาก็มีอยู่วันหนึ่งเขาบังเอิญว่าได้ไปทำกระเป๋าสตางค์หล่น แล้วก็เด็กกลุ่มหนึ่งดันเก็บได้เป็นเด็กนักเรียนมัธยม และหนึ่งในนั้นเนี่ยก็เป็นแพทเด็กผู้หญิงที่แกดันมีความรู้สึกที่ดีกับดาบแดง ฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าทั้งสองคนเลยมาเกี่ยวกันเพราะเรื่องง่ายๆ จึงเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ของคนคู่นี้แหละ ที่ดาบแดงก็น่าจะเกือบๆ60ละ แพทเนี่ยม.6 ประมาณนี้ ฉะนั้นก็เลยกลายเป็นเรื่องวุ่นๆของ Love เลย101นี่แหละ ว่าสองคนนี้จะไปกันในอีท่าไหน จะไปกันในรูปแบบไหน นั่นจึงเป็นเนื้อเรื่องของ Love เลย101
อย่างแรกเลยคือเรามองว่าหนังมัน ตั้งใจที่วาง position ตัวเองให้เป็นแบบนี้นะพูดง่ายๆว่าตอนที่เราคุยกันเรื่องตัวอย่างจากตัวอย่างอะนะ มันไม่ใช่อย่างที่เราคิดเลยด้วยซ้ำไปหนังเรื่องนี้นะ ประเด็นแรกก็คือสุดท้ายแล้วหนังมันไม่ได้โฟกัสที่ความดราม่าที่เราเคยคิดว่าหนังเรื่องนี้จะขยี้ประเด็นนี้ได้เยอะๆเรื่องของรักต่างวัยเรื่องของความเหมาะสมในสายตาของคนรอบข้างของสังคมอะไรเงี้ยซึ่งถ้าหนังเลือกที่จะไปสำรวจในแง่มุมนั้นน่ะเราก็จะรู้สึกว่าหนังมันจะกลายเป็นหนังดราม่าชีวิตหนังดราม่าโรแมนติกเข้มๆเรื่องหนึ่งได้เลย แต่กลายเป็นว่าตอนนี้พอดูจบเรารู้สึกว่าหนังมันวาง position ตัวเองให้กลายเป็นหนังโรแมนติกแบบ comedy อ่ะจ๋าๆเลยอ่ะ ซึ่งถามว่าตัวหนังทำได้ดีไหมถือว่าทำได้ดีนะขนาดเราคาดหวังว่ามันน่าจะมีการอะไรเรียกว่า พูดถึงประเด็นรุนแรงเหล่านี้อยู่บ้างแต่พอหนังไม่พูดถึงเราก็ไม่ได้ติดขัดขนาดนั้นนะสำหรับเรานะอาจจะเป็นเพราะว่าการที่หนังมันดูเพลินน่ะหนังมัน เล่าเรื่องด้วยการที่มองโลกในแง่ดีบ้างแหละ หรือว่าแม้แต่การที่ตัวหนังเองอ่ะ มันโฟกัสอยู่ที่ความน่ารักของคนมากกว่าคือพยายามจะสอดแทรกเล็กๆน้อยๆอ่ะเรื่องมุมมองจากคนรอบข้างเนี่ยพยายามจะสอดแทรกแต่ว่าไม่ได้แตะให้มันโหดร้ายไม่ได้แตะให้มันรุนแรงและที่สำคัญคือตัวหนังเองเนี่ยมันวางความสัมพันธ์ของตัวละครหลัก2คนเนี่ยให้อยู่ในฐานะที่ยังไม่มีอะไร เรียกว่าเกินเลยมาตรฐานสังคมอ่ะความสัมพันธ์มันเลยโอเคมันเลยน่ารักมันเลยไม่ได้ดูรุนแรงไม่ได้ดูแย่ไม่ได้ดูดราม่าเลยอ่ะแต่ถ้าคนที่คาดหวังดราม่าก็มองว่าหนังเรื่องนี้อาจจะเบาไปก็ได้นะ
ผมเป็นฝ่ายที่บอกเลยว่าประเด็นมันน่าซีเรียสมากเลยนะ จะรู้สึกว่าโอ้โหประเด็นนี้มันหนักจังเลยอะแต่หนัง take time ไอ้เรื่องที่ทั้งคู่จะพัฒนาความสัมพันธ์กันเนี่ย มันรวดเร็วมากเลย มันจุดติดเหมือนกับน้ำมันกับไฟทำไมมันรวดเร็วกันขนาดนั้น ผมแบบคาดหวังความเนิบช้าบางอย่างของคนที่มันต้องปรับต้องจูน อันนี้มันเหมือนดึงดูดเหมือนน้ำมันกับไฟหมายอะไรมันจะถูกใจกันขนาดนั้น เปิดปุ๊บมันติดปั๊บมันปุ๊บไปเลยอะไรเงี้ย แล้วเราก็เราพยายามจะค่อยๆกับหนัง แต่หนังไม่ได้ค่อยขนาดนั้น หนังมันไปแบบ ถ้าใครพยายามจะหาความเป็นเหตุเป็นผลในด้านของ detail เล็กๆน้อยๆ detail ทางด้านความรู้สึกของตัวละครอะไรเงี้ยเหมือนหนังมัน skip ปุ๊บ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 เราว่ามัน มันเร็วไปนิดนึงเหมือนกันนะ
ถ้ามองว่าเร็วก็ใช่นะแต่เรามองว่าอย่างนี้นะคือเราตีความจากตัวอย่างอะว่าหนังน่าจะเล่าเรื่องช่วงของความสัมพันธ์ช่วงการเจอกันช่วงการพัฒนาความสัมพันธ์เนี่ยน่าจะเล่าอย่างนี้ทั้งเรื่อง
อืม
นี่คือการตีความจากตัวอย่างแต่พอไปดูในหนังจริงๆอะไอ้ตัวอย่างหนังอะ มันคือประมาณสัก 30% เองนะ
อืมอืมอืม
คือสุดท้ายแล้วหนังไม่ได้ให้ดีเทลของการพัฒนาความสัมพันธ์ตรงนั้นเลยอะ
เออ
คือทุกอย่างอย่างที่บิ๊กบอกเลยมันรวดเร็วมากซึ่ง ถ้า เรียกว่าถ้าติดขัดตรงนี้ก็อาจจะทำให้ ไม่ enjoy กับหนังได้เหมือนกันนะแต่เรารู้สึกว่าโอเคมันก็ให้ความรู้สึกถึงความรู้สึกว่าคนจะรักกันบางทีมันก็ไม่ค่อยมีเหตุผลเท่าไหร่อ่ะ
อืม
ซึ่งถ้าพูดถึงว่าเราต้องการไหมกับสิ่งที่เรียกว่าที่มาที่ไปของความสัมพันธ์ความผูกพันมันเกิดจากอะไรทำไมคนคู่นี้ถึงคลิกกันน่ะ
อืม
หนังมันก็ไม่มีให้นะ
อ่า
หนังมันเริ่มต้นที่พอเจอกันแล้วก็คือเหมือน ก็โอเคกันทั้งคู่อ่ะคนหนึ่งก็ชอบอีกคนหนึ่งทันทีอีกคนหนึ่งก็ตอบรับทันทีอะไรเงี้ยไม่ได้มีอุปสรรคอะไร ระหว่างคนคู่นี้หรือว่าให้เราเห็นถึงขั้นตอนของความรู้จักกันอะไรเงี้ยเล็กๆน้อยๆที่จะทำให้คนคู่นี้มันว่ะคลิกกันบางอย่างคุณสามารถมาเติมเต็มชั้นชั้นมาสามารถเติมเต็มคุณอะไรเงี้ยที่เราเคยรู้สึกกับหนังโรแมนติกทั่วๆไป
อืม
ตรงนี้ไม่มีอยู่ๆก็ตัวละครคลิกกันเลยก็คู่กันเลยแต่ว่าสุดท้ายแล้วหนังมันไปโฟกัสประเด็นหลังจากนั้นมากกว่าไอ้รักกันยังไงไม่สำคัญแต่จะอยู่กันได้ยังไงมากกว่าซึ่งไอ้ประเด็นเนี้ยเรามองว่าหนังมันวางตัวเองให้เน้นประเด็นนั้นเพราะว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นหลังจากนั้นสำคัญกว่าตรงที่ว่าพอเป็นรักต่างวัยแบบเนี้ย พูดง่ายว่าสังคมรับไม่ได้แน่นอนแล้วใครบ้างที่จะรับไม่ได้
อืม
พ่อเพื่อนที่ทำงาน นี่แหละนี่คือสิ่งแวดล้อมที่ตัวละครต้องเจอแล้วหนังก็ไปจัดการกับตรงนั้นน่ะประมาณ 70% ของหนังด้วยซ้ำไปแต่ประเด็นมันก็อยู่ที่ว่าไอ้อุปสรรคที่มันบอกว่าจะอยู่กันได้ยังไงเนี่ย มันก็ไม่ได้ เรียกว่าเดินทางสู่ dark side อ่ะมันหาทางออกแบบเป็นกันเองอ่ะ <laughs> แล้วก็พยายามทำให้ทุกอย่างมันอยู่ในความที่ถูกศีลธรรมไว้ก่อนเพื่อจะให้หนังเนี่ยไม่ได้มีความรู้สึกแบบว่าเรียกว่าสองแง่สองง่ามอ่ะ
เออ อ่า
หนังมัน present ตัวเองแบบถูกศีลธรรมทุกอย่างเลยนะแล้วตัวละครของพี่หม่ำเนี่ยก็เห็นชัดเจนว่าพยายามจะลดโทน ความเป็นพูดง่ายว่าความเป็นผู้ชายปกติอ่ะ ซึ่งไม่ต้องพูดถึงว่าเป็นหนังตลก comedy หรือโรแมนติกอะไรก็ตามอ่ะ ลดโทนของความเป็นคนเนี่ยให้มันเป็นคนในอุดมคติไปเลยอ่ะ
อืม
เป็นผู้ชายน่ารักน่ารักคนหนึ่งอ่ะพูดตรงๆว่ามันก็อาจจะโลกสวยแหละแต่ก็คือเป็นการ keep tone ให้หนังมันดูไม่รุนแรงอ่ะซึ่งเรารู้สึกว่า มันแล้วแต่จังหวะคนดูนะใครก็ตามที่จะเข้าไปดูว่าคุณจะสบายใจกับเรื่องแบบนี้ได้มากน้อยแค่ไหนอ่ะ
อืม
คือตอนนี้เรายังรู้สึกว่าหนังเนี่ย มันอยู่ที่ความรู้สึก ล้วนๆเลยนะถ้าคุณรู้สึกสบายใจกับคนคู่นี้มันก็ไม่ติดขัดอะไรเลยนะความรู้สึกความเป็นหนังโรแมนติกมันมาเต็มอยู่แล้วล่ะความน่ารักของความสัมพันธ์มันมีเล็กๆน้อยๆมันหยอดไว้ตลอดหรือแม้แต่อุปสรรคที่มันใส่ไว้อะมันก็เป็นอุปสรรคที่ง่ายๆเข้าใจได้แล้วก็เป็นอะไรก็ตามที่ไม่พยายามจะบีบเค้นอ่ะแต่ถ้าคุณเพลินกับความรู้สึกของคนคู่นี้มันก็ดูได้จนจบอ่ะโดยที่ไม่ได้ติดขัดอะไรมากแต่ถ้า มองว่าไม่โอเคกับความรู้สึกที่มีต่อตัวละครอ่ะหนังก็ไม่ make sense ทั้งเรื่องเหมือนกัน
อืมอืมมันเป็นโรแมนติก comedy เผลอๆเนี่ยจะใช้คำว่า comedy โรแมนติกไปเลยก็ได้เพราะว่า comedy มาก่อน ในทุกอณูจะโรแมนติกอยู่ก็ comedy จะกำลังดราม่าอยู่ก็ต้องมา comedy จะทำอะไรอยู่ทุกอย่าง ต้อง comedy มันเอา comedy มาก่อนทุกอย่างในเรื่องนี้เป็นปัญหาไหมสำหรับผมเนี่ยก็นิดหนึ่งนิดหนึ่งสำหรับผมรู้สึกว่าในโครงเรื่องมันพาเราไปเจออะไรเยอะแยะมันพาเราไปเจอสังคมพ่อไปเจอสังคมเพื่อนแต่ว่าพอมัน take ตัวเองให้ทุกอย่างเป็น comedy เล่นๆตลกไปหมดเลยก็ทำให้เรารู้สึกเหมือนกันว่ามันไม่ได้เต็มปากเต็มคำสำหรับโอ้โหพอตอนที่จะดราม่าความเป็นพ่อที่ ไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้เลยผมก็ไม่ได้รู้สึกถึงเรื่องนั้นขนาดนั้นเหมือนเขาพยายามจะตลกให้คิดว่าเราจะขำแน่ๆกับ wording แบบนี้ให้พ่อด่ารูปลักษณ์ของดาบแดงออกมาเลยมันพยายามจะให้เห็นตรงๆเลยว่าฉันพยายามจะตลกนะอะไรเงี้ยเป็นปัญหาไหมสำหรับผมก็ค่อนข้างเป็นพอสมควร
เราไม่เป็นนะคืออ่ะอย่างแรกก่อนเลยคือเรารู้สึกมันไม่ตลกเลย
อ่า
มุกเหล่านั้นไม่ทำงานกับเราแต่เรายิ้มเรามองว่ามันใส่มาเพื่อผ่อนคลายมากกว่าด้วยความที่พูดกันตรงๆว่าด้วยโครงเรื่องแบบนี้บิดนิดเดียวอ่ะจะแรงมากจากที่เราคุยกันในตัวอย่างเนี่ยเราก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าเรื่องราวแบบนี้เนี่ยคือถ้ามองด้วยความเป็นจริงมองด้วยความ realistic บางอย่างเนี่ยยังไงก็รับไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นสังคมหรือคนเป็นพ่อแม่หรือคนรอบข้างก็ตามนี้นิดเดียวเอง มันจะทำให้ทุกอย่างดูไม่ดีเลยอะแต่หนังเลือกที่จะมองโลกในมุมมองที่ด้วยความเข้าใจอะตัวละครถึงจะมีตัวละครที่โต้แย้งขัดแย้งแต่ก็จะมีตัวละครที่ให้เหตุผลอีกด้านหนึ่งเสมอเพื่อจะคานน้ำหนักคนดูตลอดเลยว่าเรื่องนี้ไม่ได้ใช่เรื่องแย่นะถ้ามันทำถูกต้องอ่ะใช้คำนี้ได้เลยอ่ะนี่คือโลกอุดมคติไงถ้าทุกอย่างถูกครรลองคลองธรรมจะไม่มีใครว่าพูดง่ายๆใช้คำนี้ได้เลยแล้วหนังมันก็เลยพยายามจะลดโทน คือ โอเคมีบางส่วนที่เรารู้สึกว่า มันกลายเป็น กักติดขัดบางจังหวะบ้างนะที่รู้สึกเหมือนพยายามจะเฉยๆด้วยความตลกแต่พอดูไปสักพักนึงอ่ะเรารู้สึกว่าโทนหนังมันจะไม่แตะซีเรียสเลยเรารู้สึกได้อย่างนั้นเลยนะผ่านไปสักประมาณนั่นแหละ 20-30% อ่ะ คิดแล้วล่ะว่าโอเคหนังไม่น่าจะสัมผัสได้ถึงความ ซีเรียสอีกแล้วพอเรา mindset แบบนั้นปุ๊บเนี่ยเราก็รู้สึกว่าทุกอย่างที่มันอยู่ในหนังมันคือโทนเดียวกันหมดการที่ สุดท้ายแล้วตัวละครที่ควรจะซีเรียสกับ สิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าไม่ว่าจะเป็นตัวละครพ่อตัวละคร เจ้านายตัวละครเพื่อนอะไรเงี้ย ก็กลายเป็นว่าทุกความสัมพันธ์ทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จะไม่แตะความซีเรียสเลย ซึ่งพอเราเหมือนกับว่าเราปรับอารมณ์ตัวเองว่าโอเคเราจะไม่เจอแล้วล่ะไอ้ความซีเรียสเนี่ยเราเลยไม่ติดเลยนะแล้วไอ้มุกทั้งหลายที่มันใส่มาเนี่ยสำหรับเราโอเคมันไม่ทำงานแต่มันเป็นโทนของหนังทั้งเรื่องไปแล้วว่าหนังอารมณ์ดีอ่ะ มุกทำงานไม่ทำงานไม่เกี่ยวจะขำกับมุกเหล่านั้นไหมไม่เกี่ยวแต่รู้สึกว่าสิ่งที่มันให้ตัวละครเป็นแบบนี้มันคือโทนของหนังมากกว่าแค่นั้นเอง
อืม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 พูดถึงความโรแมนติกเป็นไงบ้าง
ก็ถือว่าหนังทำได้ดีนะบางอย่างก็เว่อร์เวอร์เหมือนกันนะบางอย่างก็เกินไปนะ
อ่า
บางอย่างก็รู้สึกก็แบบ ไม่รู้สิมันก็จั๊กจี้เหมือนกันนะ
เออมัน
บางมุกบางมุมอะไรเงี้ย
อีอันนี้ถ้ามีผู้หญิงหรือแฟนเราถ้ามาทำแบบนี้ให้เราเหมือนที่ทำให้ดาบแดงเงี้ยรู้สึกจั๊กจี้เหมือนกันนะว่าแบบเอ้ยไม่ต้องขนาดนี้อะไรเงี้ยเหมือนกับว่าถ้าเป็นเราแทนตัวเราเอง
อืม
เราไม่ได้รู้สึกว่ามันซึ้งเรารู้สึกแบบอีไม่ต้องอะไรเงี้ยแต่ดาบแดงดันซึ้งมันเลยขัดแย้งเรารู้สึกว่าอารมณ์เนี้ยมันไม่ไปเหมือนกันนะบางอย่างอ่ะ
อันนี้เรามองว่ามันเป็นที่มันไม่ใช่ภาพจำของความสัมพันธ์ของคนรุ่นใหม่หรือเปล่านะคือถ้าพูดถึงว่า เราเห็นจากหนังเรื่องอื่นแล้วกันนะความสัมพันธ์ของคนรักอ่ะมันไม่ใช่การแสดงออกกันแบบนี้คือถ้าพูดถึงมันก็ออกจะเชยนิดๆนะการที่ปฏิบัติตัวกันแบบนี้ในหนังอะนะ
อ่าฮะ
ซึ่งบางมุมก็อาจจะมองว่าหวานซึ้งกันมากหวานจนเลี่ยนกันว่าไปแต่เรารู้สึกว่าบางมุมมันก็ดูเชยไงมันดูเหมือนหนังที่พูดถึงคนเมื่อ 20-30 ปีก่อนหรือเปล่าอะไรเงี้ยคนอยู่ด้วยกันยุคนี้มันไม่ทำตัวกันอย่างนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยหลายหลายหลายเหตุการณ์นั้นในหนังเราจะรู้สึกได้อย่างนี้เลยนะแม้แต่ ความเป็นพ่อความเป็นครอบครัวของฝ่ายหญิงเนี่ยคือหนังพยายามเลยนะพยายามที่จะอัปเดตข้อมูลอัปเดตเหตุการณ์อัปเดตตัวละครให้มันเป็นประเด็นทันสมัยประเด็นร่วมสมัยอ่ะหลายๆเรื่องเลยนะคือไม่ใช่แค่เรื่องรักต่างวัยคู่ป้านางคู่เดียวนะแต่ในหนังเนี่ยพยายามจะสอดแทรกประเด็นร่วมสมัยหลายอย่างมากแต่สุดท้ายแล้วระบบความสัมพันธ์ของตัวละครมันยังดูโบราณน่ะ
อ่า อืมอืม
ซึ่งมันไม่ได้ติดขัดถึงขนาดนั้นแต่มันรู้สึกแบบเอ้ยมันจักจี้ว่ะมันดูไม่เป็นธรรมชาตินิดนึงแล้วกันนะไอ้นี่ก็รู้สึกเหมือนกัน
อ่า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 ไอความโรแมนติกแบบนี้มันรู้สึกขัดขัดแล้วกันไม่ได้หมายความว่าโรแมนติกในวัยนี้นะหมายถึงว่าโรแมนติกที่ตัวละครทำต่อกันอ่ะ เออมัน
พฤติกรรม
เออพฤติกรรมที่ตัวละครเขาแสดงออกถึงความรักต่อกันเนี่ยมันรู้สึกเออเรารู้สึกว่าถ้าเป็นเราก็ไม่ได้โรแมนติกเท่าไหร่มัน อีกไปอีกทาง
ไอ้ มันเรียกว่าเราไม่คุ้นตากับความสัมพันธ์แบบนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่เป็นคุณตาประหลาดเลยดีกว่า
<laughs> อ๋อเหรอไม่เคยเห็นเลยใช่ไหม
ประหลาดประหลาดเลยผม ไม่มีใครเคยทำแบบนี้กับผมเท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วแบบเอ้ยหรือเราเป็นคนเดียวบนโลกวะอะไรเงี้ยก็แบบเออ
อ๋อโอเค คุณไม่เคยเจออย่างนี้คุณไม่รู้สึกหรอก
อ๋อโอเคโอเคโอเค
<laughs> เรามองงี้นะว่าโอเคมันอาจจะต้องการให้มันย้อนยุคหรือเปล่านะนี่คิดเข้าข้างเลยนะเพราะว่าเอาอย่าลืมสิว่าหนัง
นี่ช่วยสุดๆเลยนะเนี่ย
<laughs> คือหนังเรื่องนี้มันเล่าเรื่องผ่านเพลงของสายัณใช่ไหมล่ะแนวความคิดของตัวละครมันเลยอาจจะโบราณตามสิ่งที่เขาชอบก็ได้นะ
อืมอืมอืม ก็เป็นไปได้ก็เป็นไปได้ผมว่า ถ้าเกิดว่าใครไปดูแล้วคือในตัวอย่างอาจจะไม่เห็นเยอะแต่ถ้าใครดูแล้วก็จะเห็นเลยว่า หนังมีความเปรียบเทียบความรักของแพทกับดาบแดงเนี่ยกับคนอื่นๆอยู่เหมือนกันมันไม่ได้มีแค่คู่แพทหรือดาบแดงการเทคมุมมองแบบนี้เป็นไงบ้างมันโอเคไหมบางคนก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยการเอาเรื่องพวกนี้มาเล่นมันโอเคแค่ไหนประเด็นมันดีไหมหรือมันยังไงมีทั้งประเด็นของพี่น้องมันมีความประหลาดในสายตาของคน conservative
ประเด็นอื่นมันดูเป็นประเด็นรองหมดเลย
เออ
เหมือนหนังพยายามจะใส่พยายามจะพูดมากกว่าแต่ว่าเรามองว่าเราไม่ติดขัดนะคือหมายถึงว่าประเด็นอื่นนะที่นอกจากคู่ของดาบแดงกับแพทเนี่ยเรายังรู้สึกว่ามันแค่มาเสริมให้เหตุการณ์มันมีน้ำหนักมากขึ้นแล้วกันคือเรื่องราวของครอบครัวแพทเนี่ยชัดเจนสุดว่ามันมีขึ้นเพื่อให้น้ำหนักกับตัวละครความเป็นพ่อว่าทำไมถึงต้องมีพฤติกรรมแบบนี้กับคนคู่นี้เพราะสิ่งแวดล้อมเขาเป็นอย่างนั้นเรามองว่าเป็นการ
อ่า
set up ที่ดีนะเราไม่ได้ติดขัดเพราะว่าโอเคมันไม่ได้โดดเด่นถึงขนาดที่แบบว่าเอ้ยทุกเรื่องสำคัญหมดทุกเรื่องมาเบียดตัวละครหลักเราไม่รู้สึกแบบนั้นเลยเรารู้สึกว่า
อ่าอ่า อ่า
เขาตั้งใจวาง position ของตัวละครเหล่านั้นหรือเหตุการณ์ของคนแต่ละคู่เนี่ยเพื่อที่จะ เน้นย้ำให้เห็นถึงบุคลิกว่าตัวละครเป็นแบบนี้เพราะอะไรเพราะอะไรอะไรเงี้ยซึ่งสุดท้ายแล้วมันมีเรียกว่าการ set up พวกนั้นมันมีคำตอบหมดอะเราเลยไม่ติดไงมันไม่ได้ทิ้งขว้างเหตุการณ์เหล่านั้นซะทีเดียวเรื่องราวของพี่เรื่องราวของแม่สุดท้ายคือเอามาใช้ได้ดีอะถึงจะแบบบางๆก็เถอะแต่เรารู้สึกว่ามันเอามาใช้ได้ดีเรารู้สึกว่ามีประเด็นแยกเยอะย่อยเพียบเลยพยายามจะสอดแทรกไว้เต็มเลยแต่ก็ไม่ได้โดดเด่นถึงขนาดที่ว่าจะมาเบียดเส้นหลักสักเท่าไหร่นะมาเสริมกันมากกว่า บางอันอาจจะไม่เกี่ยว บางอันก็เป็นมุกซะบ้างอะไรเงี้ยแต่ก็ยังไม่ถึงขนาดว่าติดขัดซะทีเดียวนะ
อืมอืมอืมอ่ะ ให้คะแนน
สำหรับเรา enjoy นะส่วนหนึ่งก็คาดหวังความดราม่ากว่านี้หรือเปล่านะที่เราคุยกันตัวอย่างเพราะว่าการที่มันเปิดหัวมาเป็นด้วยเรื่องราวเหล่านี้ประเด็นมันรุนแรงอยู่แล้วล่ะเราแค่อยากรู้ว่าหนังมันจะ
อ่า
take มุมมองไหนสุดท้ายการไปดูเนี่ยโอเคหนังมัน take มุมมองต่างที่เราคิดซึ่ง สำหรับเราเราไม่ได้ประหลาดใจขนาดนั้นว่าผิดหวังขนาดนั้นเพราะว่าเรารู้สึกว่าสำหรับหนังไทย อาจจะยังไม่ถึงเวลาที่จะ take มุมมองซีเรียสกับเรื่องเหล่านี้ ใจจริงก็อยากให้มีนะ take ซีเรียสด้วยความที่เราคุยกันว่า
อืม
โลกภาพยนตร์นี่แหละเป็นโอกาสดีที่สุดแล้วล่ะที่คุณจะสำรวจแง่มุมแบบนี้
อืม
คุณจะดราม่าคุณจะอะไรก็ได้กับเรื่องราวเหล่านี้คุณจะวิพากษ์วิจารณ์คุณจะเรียกว่าตั้งคำถามหรือวิเคราะห์หรืออยากจะแสดงตัวตนเพื่อจะวิเคราะห์ประเด็นเนี้ยทำได้หมดอยู่แล้วเพราะเป็นโลกภาพยนตร์ไม่ต้องแคร์ว่าไม่ใช่เรื่องจริงแต่ไม่รู้เหตุผลกลใดหนังมาเลยเลือกมุมมองอื่นอาจจะมองถึงในฐานะที่ว่ามีโอกาสทำเงินถ้าดราม่านี่คงไม่ใช่อ่ะ
อืม
ความเป็นโรแมนติกคอมเมดี้อาจจะมีโอกาสสูงกว่าเรามองอย่างนั้นแต่ว่าสำหรับเราเรารู้สึกว่าสุดท้ายแล้วเราเพลินกับการดูหนังเรื่องนี้ส่วนหนึ่งที่ work มากๆก็น่าจะเป็นที่นักแสดงนี่แหละที่เรารู้สึกว่า สุดท้ายแล้วคำว่ารักต่างวัยไม่ได้รู้สึกถึงความต่าง ไม่ได้รู้สึกถึงความ ผิดธรรมชาติขนาดนั้นน่ะเพราะตัวละครเพราะ character ของนักแสดงนะ ความรู้สึกว่าพอได้ หม่ำมาเล่นเป็นพระเอกเนี่ย เขามีความเป็นเด็กในตัว
อืม
พฤติกรรมที่เขาแสดงออกความสัมพันธ์ที่เขามีต่อแพทเนี่ย มันไม่ดูน่ารังเกียจอะ
อืม
ใช้คำนี้ได้เลยอะมันไม่ดูแบบเชื่อมันตะแก่หัวงูไม่ใช่อ่ะ
อ่าอ่าอ่า
มันไม่เกิดคำถามนี้อ่ะนี่คือเรื่องสำคัญสำหรับเราที่สุดเลยนะ
อ่า
ถ้าเกิดคำถามนี้ขึ้นมานี่หนังจบเลยนะแต่สุดท้ายแล้วคำถามว่าเฮ้ยไอ้ถ้าหัวงูมันไม่เกิดว่ะมันเป็นความสัมพันธ์ที่น่ารักของคนคู่หนึ่งอ่ะ
อืม
คำว่าแตกต่างกันต่างวัยคือรูปลักษณ์ภายนอกแต่เรารู้สึกว่าภายในจิตใจเขาหนังนำเสนอให้เขาเป็นคนวัยเดียวกันได้ซึ่งโอเคตรงเนี้ยทำให้เราสบายใจกับการดูหนังมากแล้วกัน
อืม
ซึ่งบางครั้งนะต้องใช้คำว่าบางครั้งนะการไปดูหนังเราต้องการแค่ความสบายใจไงถ้าหนังมันดราม่าหนังมันซีเรียสก็โอเคเราอาจจะได้อีกอารมณ์หนึ่งแล้วกันแต่สำหรับเรื่องนี้ตอนนี้การที่เราดูแล้วให้ความรู้สึกสบายใจมันก็เลยทำให้เรา enjoy กับหนังนะก็เลยขอให้ที่7คะแนนครับ
7คะแนนโหสำหรับผมเนี่ยผมพูดข้อดีก่อนแล้วกันที่ผมรู้สึกชอบผมรู้สึกว่าเรื่องนี้มีวัตถุดิบที่ดีเยอะแยะเลยแค่ first idea ก็ไม่แย่แล้วเอางี้ดีกว่าซึ่งก็เป็นเรื่องปกติของการเขียนพล็อตภาพยนตร์ที่จะเขียนให้มันยังไงก็ได้คุณอยากจะเขียนอะไรที่น่าสนใจ อันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ว่า คุณอายุห่างกันขนาดเนี้ยแล้วคุณเป็นตำรวจเป็นข้าราชการคุณ มีหน้าที่การงานที่ มันก็ไม่ควรมายุ่งกับเด็กแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็น่าคิดอยู่อะไรอย่างเงี้ยมันมีความเล่นสนุกกับเรื่องการเขียนที่จะออกมาให้เรารู้สึกว่า ว่าเขาจะมาเวไหนเขาจะมายังไงวะอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกแบบนั้น ซึ่งนั่นแหละอย่างที่บอกมันสร้างความตื่นเต้นให้เราตั้งแต่ตอนที่เราเห็นตัวอย่างเรารู้สึกว่าโอ้โหเราอยากดูมากเลยที่เราคุยกันคือเราอยากเห็นพี่หม่ำแกทำอย่างอื่นที่เรารู้สึกว่าโอ้โห ว่ะ มาเวนี้ก็แบบ หนักเหมือนกันอะไรเงี้ย ซึ่งหนังไม่ได้ไม่มีขนาดนั้นนะแต่บังเอิญว่ามันถูกเคลือบไปด้วยความตลกที่พยายามจะใส่เข้ามาซึ่งโอเคมันไม่ทำงานกับเราละซอสในเรื่องนี้มันดีเยอะอะไรเงี้ยผมพูดตรงๆขนาดเรื่องของพี่ชายของแพทเนี่ยเรายังรู้สึกว่าถ้าเล่นดีๆมันเอามาตอบโจทย์อะไรบางอย่างของพล็อตได้เลยนะมันเป็นจุด trigger แบบ turning point ให้อะไรอย่างนี้ได้เลยนะอะไรอย่างเงี้ย มันมีซอสที่ดีเยอะแฮะแต่ว่า นั่นแหละทั้งหมดทั้งมวล หนัง เลือกที่จะ ปล่อยเบลอปล่อยเบลอในประเด็นของความเครียดอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง ถ้าใครไม่มีปัญหาก็จะดูสนุกเพราะรู้ว่าสิ่งที่เห็นเนี่ยมันคือเรื่องราวที่เขาจะพาให้เราสนุกอะแต่ถ้าใคร ติดอยู่ตรงที่ว่าไอ้เรื่องที่เราเห็นว่ามันตลกอะมันไม่จริงมันไม่ตลกชีวิตจริงมันไม่ตลกซึ่งมันไม่ควรตลกอะไรเงี้ยถ้าใครจะติดตรงนั้นอะก็จะอึดอัดนิดนึง ซึ่งผมเป็นในหมวดนั้นว่าอยากให้มันซีเรียสขึ้นมาอีกนิดนึงเพราะว่ามันไม่ได้แสดงออกถึงความเครียดหรือกดดันอะไรขนาดนั้นอะถ้าเป็นเราเราคงจะเครียดมากๆคือถึงขั้นแบบโอ้โหมันต้องดำดิ่งมากๆอะไรเงี้ย แต่อารมณ์นั้นไม่เกิดขึ้นกับดาบแดง เราเลยรู้สึกว่ามันไอ้นี่ไปนิดนึงนะไอ้เรื่องมุกตลกเนี่ยจังหวะในการวางมันดันใส่มาตรงจังหวะที่ไม่เหมาะสมมันดันใส่มาในจังหวะที่ไม่ work ในความรู้สึกเราว่า timing ความ comedy มันอีกนิดหนึ่งอีกอย่างที่เป็นข้อดีเลยออกจากโรงแล้วอยากฟังเพลงสายัณห์ สัญญาที่เป่งเลยว่ะอันนี้เป็นอีกซอสหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าดีมากๆถ้าเกิดทำดีๆนะผมว่านะคนจะกลับไปฟังสตรีมมิ่งของอัลบั้มสายัณห์ สัญญาอีกเยอะเลยอะถ้าเกิดแบบทำดีๆกว่านี้อีกแบบโหให้มันเข้าถึงอารมณ์จิตวิญญาณดึงจิตวิญญาณเพลงเนื้อเรื่องให้มันไปกับเพลงที่แบบว่าโอ้โหมีเนื้อเรื่องที่สุดยอดขนาดนี้ แล้วเพลงดันมาแบบโอ้โหเพิ่มเติมความลุ่มลึกของช่วงอารมณ์นั้นๆของดาบแดงเข้าไปอีกเนี่ยเพราะว่าแค่เปิดมาของเพลงสายัณห์ สัญญาเนี่ยผมชอบมากเลยชอบทุกเพลงเลยนะชอบทุกเพลงเอางี้ดีกว่าถือว่าหนังเรื่องนี้ด้วยความที่พี่หม่ำเองด้วยแกชอบสายัณห์ สัญญามากฉะนั้นเนี่ย แกเลือกเพลงผมรู้สึกว่า taste ในการหยิบเพลงมาใช้เนี่ยดีแล้วเนื้อเพลงที่เอามาใช้มันมีความเข้มข้นสูงนะเนื้อเพลงในแต่ละช่วงที่เอามาใช้เซิร์ฟอารมณ์ของดาบแดงเนี่ยมันเข้มข้นมากเลยนะแต่ช่วงอารมณ์ของดาบแดงมันดันไม่ลึกเท่าเพลงอะถ้ามันลึกไปกับเพลงเนี่ยโอ้โหจะแบบติ่งกระดิ่งแมวขึ้นไปอีกผมขอให้ที่ 2.5 คะแนน ซีรีรวมคะแนน doc หนังอยู่ที่ 4.7 คะแนน
คือเรื่องเพลงน่าสนใจนะรู้สึกเหมือนกันนะว่าอีกนิดนึงอ่ะคือถ้าขยี้ได้ดีๆเนี่ย โอ้โหความหมายของเพลง มันจะเหมาะกับความหมายของซีนมันจะเหมาะกับความรู้สึกของตัวละครเนี่ยโอ้โหจะจี๊ดใจมากอะไรเงี้ยบรรยากาศเพลงชอบแล้วทุกอย่างชอบแล้วแต่ว่ามันไม่พีคสักเพลงอ่ะที่แบบโอ้โหเพลงนี้ก็หวานซึ้งตึงใจเพลงนี้เศร้าสุดเสียใจไม่ได้รู้สึกว่าตัวหนังมันทำให้เราดิ่งไปกับอารมณ์นั้นได้เลยนะ ไม่ดีฟ
เออมันไม่ดี
<laughs> ไม่พาคนดูไปสุดไม่พาคนดูไปสุดแล้วกัน
คือซอสเพลงดี ผมรู้สึกว่าซอสเพลงดีมากๆเลย ประมาณนี้ ซีรีรวมคะแนนหนังอยู่ที่ 4.7 คะแนน นี่ก็เป็นทั้งหมดทั้งมวล ของ doc หนังที่พูดถึง Love เลย101 หนังที่เรา แทบจะรอคอยกันมานาน โอ้โห ไม่เคยรอหนังไทยนานขนาดเนี้ย เอางี้ดีกว่า โอเค วันนี้ได้ดูสักทีแล้วก็ใครที่ไปดูมาแล้ว คิดเห็นยังไง ชอบไม่ชอบยังไง บอกกันได้ทั้ง2ช่องทางครับ search DOC Doc ตามด้วยคำว่าหนัง ก็จะเจอพวกเรานะครับ ทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วย จะได้รับการแจ้งเตือนนะครับ เวลา doc หนังอัพคลิปใหม่ๆนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ